เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ปิดจมูกก็แล้ว กั้นหายใจก็แล้วเข้าไปทางไหนก็จะออกทางนั้นอย่างเดียวเลยค่ะ
กิน
พี่ๆเพื่อนๆคนไหนรู้จักกันบ้างไหมคะเนี่ย ถ้าเป็นก้อนเต้าหู้ธรรมดาแบบนี้ค่ะ กินได้กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ ก้อนเต้าหู้ขาวๆนี้แหละค่ะ ที่บ้านแฟนกุ้งเขาเรียกกันว่าเปิดตู้ฟู เมื่อนำมาหั่นเป็นก้อนเล็กๆ แล้วก็ตากแดดแบบนี้ที่บ้านแฟนกุ้งเขาจะนำไปทำเต้าหู้ยี้นั่นเองส่วนมากก็จะนิยมทำกันในฤดูหนาวเท่านั้น
ส่วน
แต่ถ้าเราหั่นบางลงไปอีกนิด แล้วนำไปหมักให้ขึ้นราแบบนี้เขาก็จะเรียกกันว่าชู่ตู้ฝู
เขา
หรือแปลเป็นไทยก็คือเต้าหู้เหม็นนั่นเอง ก็เหม็นสมชื่อเลยค่ะทุกคน ถ้าไม่เคยกินมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย กุ้งว่ามันกินยากมากๆเลยนะวันนี้แฟนกุ้งก็นำมาผัดค่ะ
วัน
โดยใส่พวกพริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็หมูสับลงไป เขาก็ผัดหมูสับกับพวกพริกเนี่ยค่ะ ให้เข้ากันก่อน จากนั้นก็ใส่ตามด้วยเต้าหู้เหม็น และก็ใช้ทัพพีบี้บี้เต้าหู้ก้อนให้เละตุ้มเป๊ะแบบนี้ไปเลย จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ผงนัว ผัดคนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ แล้วก็ใส่ตามด้วยผักหุยเชียง ผักหุยเชียงนี้นะคะ ภาษาไทยก็จะเรียกกันว่าเทียนข้าวเปลือกหรือว่าเทียนแกลบนั่นเอง ผักชนิดนี้สามารถทานสดได้ด้วยนะ และแล้วผัดเต้าหู้เหม็นก็เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนกลิ่นของผักตัดกับเต้าหู้มันก็หอมอยู่นะ
กลิ่น
กุ้งลองชิมดูแล้ว โอ้โหทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลเมนูอาหารที่บ้านแฟนกุ้งที่เคยกินมา สิบหกสิบเจ็ด ปีเนี่ยค่ะ เมนูนี้ขอผ่านแล้วกันค่ะ ไม่ไหวจริงๆ